ตำรวจไซเบอร์ รวบสองวัยรุ่นผลิตป้ายทะเบียนปลอม ส่งขายออนไลน์ทั่วไทย ฟันรายได้กว่า 600,000
ทะเบียน แล้วป้ายทะเบียนด้วยถูกต้องไหม
เมื่อทดลองสั่งซื้อ พบว่าป้ายทะเบียนไม่มีลายน้ำและสัญลักษณ์จากกรมการขนส่งทางบก
เออทีนี้มันมีมันมีเคสเกี่ยวเรื่องแผ่นป้ายทะเบียน เออขออนุญาตพี่ตำรวจนะ
เข้าตรวจค้นพบอุปกรณ์สำหรับการผลิตแผ่นป้ายทะเบียนรถปลอม
ที่โตบอกนี้มันเรื่องแผ่นป้ายทะเบียน
และป้ายทะเบียนที่ผลิตเสร็จแล้วพร้อมจัดส่งจำนวนมาก
มันจะเชื่อมโยงเกี่ยวเรื่องของการกระทำความผิด นะเออเราเราเรารู้ว่าเราทำอะไรที่มันไม่ถูกต้อง
รวมทั้งหลักฐานอื่น ๆ ภายในบริเวณร้าน
ถ้าเกิดมันไม่อันนั้นเราไม่ไม่ไม่ไปยุ่งนะ
ตำรวจจึงแจ้งข้อหา ร่วมกันปลอมเอกสารราชการ
แล้วก็เบื้องต้นนี้มันเป็นหมาย
และร่วมกันโดยทุจริต
มาค้นเพื่อยึดอ่าพยานหลักฐานที่มันเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด
หรือโดยหลอกลวง นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ และส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เออ ก็คือพวกสมุดบัญชีธนาคารพวกอะไรต่างๆ ข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอะไรเงี้ย เออ แล้วข้อมูลที่มันเกี่ยวเรื่องกับแผ่นป้ายทะเบียนนะ
ครับผม
เออ ก็คือที่มันเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนี่แหละ ก็คือศาลเขาก็เลยมอบมา คืออันนี้ก็คือเป็นหมวดปกติเราเราใช้ยังไง เราใช้เครื่องปั๊ม
เนี่ยครับพี่เครื่องปั๊ม
นี่คือคือปั๊มใช่ไหมเออ อันนี้เป็นห้องอะไรนะ
เขาทำกรอบกรอบป้ายกันน้ำครับ
อ๋อห้องประกอบป้ายกับน้ำนะ
แล้วก็สี
ที่ถามนี่หนึ่งสีนี่มันมาตรฐานเดียวกันไหม
อันนี้ผมไม่แน่ใจครับพี่ใช่ใช่ครับ
ไม่ไม่แน่ใจใช่ไหม
ต้องลองไปถามครับพี่
แต่ไม่ใช่ว่าล้างรถเสร็จหายหมดนะ
ไม่หลุดครับน่าจะไม่ใช่ครับ
ไม่หลุดนะ โอเค
เนี่ยพี่ก็รอมันสองสามนาทีมันก็แห้งแล้วครับ
เป็นสติ๊กเกอร์ที่สำหรับป้าย
มอไซค์รถยนต์สีขาว
โอเคมอเตอร์ไซค์รถยนต์อ่าโอเคหนึ่งอ่าโอ้โห
อ๋อนี่อะพี่ป้ายแดง
ดู อันนี้ป้ายแดงนะอันนี้เขียว